ก่อนจะไปรับชมคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง teeranan kw ด้วยนะคะ
พี่จ้าพี่จ้าพี่งานปีใหม่ปีนี้ให้คุณพี่รวยจะแบ่งเงินที่เหลือเก็บแล้วไปเที่ยวกรุงเทพเมืองที่สุดสวยกราบพระก่อนนอนตอนราตรีภาวนาทุกปีขอคุณพี่รวย หากเมื่อไรไปดูนะพ่อชมดูให้หนูไปด้วย พี่อย่าลืมชวนหนูถ้าพี่ไปดูให้หนูไปด้วยหนูจะใส่ส้นสูงนุ่งทรงสูงแล้วไปเที่ยวสวนลุมให้ไอ้หนุ่มคนรวย พี่จ้าพี่จ้าพี่งานปีใหม่ปีนี้ขอหนูไปด้วย ถ้าใกล้วันขึ้นปีใหม่ดวงไม่ได้เกิดไปพี่คงถูกหวยอยากเห็นบ้านเมืองเรื่องโอลานคงจะเทียมวิมานของเจ้ายานคนรวย หากเมื่อไรไปดูนะพ่อชมดูให้หนูไปด้วย พี่อย่าลืมชวนหนู ถ้าพี่ไปดู ให้หนูไปด้วยหนูจะให้ช่างเขาแต่งใบหน้าแล้วไปซื้อคนข้างเอามาใส่ให้สวย ดูให้หนูไปด้วยถ้าพี่ไปดูให้หนูไปด้วยถ้าพี่ไปดูให้หนูไปด้วยนะถ้าพี่ไปดูอย่าลืมให้หนูไปดู พี่จ้าพี่จ้าพี่งานปีใหม่ปีนี้ขอหนูไปด้วย ถ้าใกล้วันขึ้นปีใหม่ดวงไม่ได้เกิดไปพี่คงถูกหวยอยากเห็นบ้านเมืองเรื่องโอลานคงจะเทียมวิมานของจุดยานคนรวย หากเมื่อไรไปดูนะพ่อชมดูให้หนูไปด้วย พี่อย่าลืมชวนหนูถ้าพี่ไปดู ให้หนูไปด้วยหนูจะให้ช่างเขาเขียนคิ้วกบแล้วไปซื้อดงส้มเอามาใส่ให้สวย ถ้าพี่ไปดูให้หนูไปด้วยนะถ้าพี่ไปดูให้หนูไปด้วยถ้าพี่ไปดูให้หนูไปด้วยนะถ้าพี่ไปดูอย่าลืมให้หนูไปด้วย
น้องคะ อย่าวิ่งในร้านนะ เดี๋ยวของร้านพี่ตกหล่นแตกหมดนะ
แย่ค่ำพี่อย่าขาดหอกเด้อพี่อย่าเห็นเรื่องบ่ดี
พี่จะฆ่ากระรอกทำไม ไหนดูสิ แต่งตัวแฟชั่นดีนะเราอ่ะ อยากกินอะไรไหม กินขนมไหม หรือว่ากินชานมดีไหม ไหนดูซิพี่หาให้ อ้าว น้อง น้องคะ น้อง หายไปไหนแล้วอ่ะ
อาย ผมตัดสินใจแล้วนะ ว่าผมจะอยู่กับอาย ผมไม่อยากพิสูจน์อะไรทั้งนั้นแล้ว ผมจะยอมทุกอย่างเพื่ออาย
พูดจริงเหรอ
อยู่กับอายนะ
อายดีใจที่สุดเลยดิน อายรักดินนะ
อายฮักดิน
พัด
อายฮักดิน แล้วที่อายบอกว่าจะแต่งดองกับเฮาล่ะ
เออ คือพัดใจเย็นก่อนนะ
ต้องให้เย็นอะไรอีก ตอบมา อายยังฮักเฮาบ่
พัดคือฉัน
เฮาก็ว่าอายที่แต่งดองกับเฮาแต่อายบ่เคยบอกฮักเฮาเลยสักครั้ง ที่แท้อายก็แค่หลอกใส่เฮา
นี่
เพื่อหวังผลประโยชน์กระทอนั้นแม่นบ่
นี่มันอะไรกันครับ
มึงเฮ็ดให้อายบ่ฮักบ่
หยุด หยุด หยุดเดี๋ยวนี้เลยหยุด
หยุด หยุด หยุด
อย่ามาทำคนที่ฉันรักนะ นายติจัดการมันค่ะ
นี่ครับ
ใช่ ฉันไม่เคยรักแกเลย เลิกมายุ่งกับฉันซะ
จักแม่นเป็นกรรมอิหยังเที่ยวกลับมาเธอกับสายก็บ่เศร้า น้ำตาก็ไหลถึงให้เธอเว้า จักแม่นเป็นตาเหลือใจ โอ้ ตุ้มหมู่เจ้าอยู่แดนนี้ แสดงความยินดี เป็นเทื่อสุดท้ายแม้นอ้ายสิเขี่ยขี้ดิน ให้ลั่นปานใดเจ้าคงบ่กลับ มาแล้วขอให้ซุมหมู่เจ้าได้เป็นคู่ครอง เป็นกิ่งทองใบยกคู่แก้ว อาจสิมีน้ำตา อีกดนอยู่แล้วแนวเจ็บ ขอให้ซุมหมู่เจ้าอยู่แดนนี้ แสดงความยินดี เทื่อสุดท้ายแม้นอ้ายสิเขี่ยขี้ดิน ให้สั้นปานใดเจ้าคงบ่กลับมาแล้วขอให้ซุมหมู่เจ้าได้เป็นคู่ครอง เป็นกิ่งทองใบยกคู่แก้ว อาจสิมีน้ำตา อีกดนอยู่แล้ว กึ่งแนวเจ็บ สัมฟ้า
ไผมันเฮ็ดลูกกู กูสิฆ่ามันให้หมด
แย่แล้วแย่แล้ว บัวแค่
อย่าจองเวรจองกรรมกันอีกเลยพัด
ที่เขาเห็นเขาคักปานนี้
ถ้าเฮาเฮ็ดเขาคืนอีกเทื่อหนึ่ง มันก็สิบ่จบบ่สิ้น เป็นเวรเป็นกรรมผูกกันไปอีก เฮาก็ต้องทุกข์ไปแบบนี้ อกหักต่อไปอีกแบบนี้ ฮักบ่แม่นการครอบครอง คนบ่ฮักเฮ็ดจั่งใดเขาก็บ่ฮัก เฮาบ่สามารถบังคับไผมาฮักเฮาได้
ฮักบ่แม่นการครอบครอง แต่คนบ่ฮัก เฮ็ดจั่งใดเขาก็บ่ฮัก เขาบ่สามารถบังคับให้มาฮักเราได้
โอ้ยเศร้าแล้วเศร้าแล้วฝนเศร้าแล้ว สาธุ สาธุ สาธุองค์นาคาสาธุเอาเด้อ
สาธุ สาธุสาธุ
ไปไปไปฟ้าวกลับบ้านเฮา
เฝ้ากลับบ้าน
ไป กลับบ้านกลับซ่อง
เฮากลับบ้านกลับซ่อง เดี๋ยวซ่อง
ปล่อยให้ทุกอย่างเป็นเพียงเงาในอดีต และเฮาเดินหน้าสู่อนาคตด้วยหัวใจที่เป็นอิสระเด้อพัด
ภังคี คือ เฮาอยากสิขอโทษท่าน เฮาบ่ฮู้ว่าท่านฮักเฮาหลายส่ำใด
เฮาก็บ่ได้บอกท่านตรงๆว่าเฮาฮักท่านคือกัน
แต่ว่า เฮาฮักท่านบ่ได้ เพราะว่าเฮามีคนที่เฮาฮักแล้วอีหลี
บ่เป็นหยัง ขอแค่ให้ท่านรู้ว่าเฮาฮักท่าน และยังมีอีกคนฮักท่านอยู่ เฮาขอฮักท่านอยู่แบบไกลๆ ยืนเบิ่งท่านอยู่ไกลๆ ส่ำนี้ก็พอแล้ว ขอลา
อยากได้ เธอรู้ไหม มันมองเก่า โอ้น้องน้ำตาผู้สาวขาวยาวยังใจก่อ หนุ่มหนองหานหลอกสาวหนองหานสักโคตรเหลือล้น ปล่อยสาวทิ้งไว้กอง หนุ่มสมุน คนรู้ น้อง